โอเคครับก็ สำหรับคลิปก่อนหน้าไฟล์เสียงมันหายไปนะครับ ก็ผมไม่ทันได้สังเกตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเจาะ ลึกสำหรับอาวุธสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เราควรอัพอาวุธสัตว์เลี้ยงยังไง แล้วก็ใส่แบบไหนทำยังไงถึงจะดีนะครับ ก็แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ผู้เล่นเก่าคนที่ยังไม่ได้ทำก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับผมก็ยังทำ ดาวยังไม่เต็มเลยนะครับ ขั้นแรกเราต้องมี เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็มันควรซื้ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่า option มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถึงอาวุธจะเหมือนกันแต่ option ไม่เหมือนกันนะครับ สีม่วงนะครับ ก็ ขั้นต่ำทุกคนต้องมี คนละ4ชิ้นนะครับ อย่างต่ำเลยนะครับ คนละ4ชิ้นนะครับ ก็ในเมื่อเขามาขายแล้วเราก็ควรฉวยโอกาสซื้อเก็บไว้นะครับ ก็มีจำกัดวันละ1ชิ้นนะครับ โอเค อย่างเช่นตอนนี้ตัวหลักของผมเป็นเกนบุนะครับ ก็ผมจะใส่เป็น4ชิ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็กดค้างไว้นะครับ นี่ครับจะมี option เสริมนะครับ ก็ประเภทโจมตีกับประเภทป้องกันนะครับ ก็ถ้าเป็นประเภทโจมตีนะครับ เราก็จะได้ เป็นโจมตีธาตุนะครับ เราก็จะสุ่มอีกทีว่าเป็นธาตุอะไรนะครับ โอ้ ชิคกี้ เจ้าจะทำอย่างนี้กับข้าไม่ได้ แล้วก็ ประเภทป้องกันนะครับ ก็มีความสามารถในการป้องกันธาตุนะครับ ก็เราอยาก ได้ธาตุไหนแข็งขึ้นก็ สามารถใส่ได้นะครับ แต่ผม ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใส่ไปขัดๆไปก่อนก็ได้นะครับ แก้ขัดนะครับ ก็ถ้าอยากได้แบบดีๆแบบเทพๆเลยนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าจะมีอันหนึ่งนะครับ สุ่มได้อยู่ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก็มันจะมีอยู่3ประเภทนะครับ ก็ประเภทสุดท้ายเป็นประเภท เดี๋ยวหาดูนี่ครับ ประเภททักษะนะครับ ซึ่งจะเป็นทักษะนะครับ ซึ่งจะเป็นอัตราคีทะลุพลังโจมตีอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ผมมีประเภททักษะ คิริคอน 1.3% ห้อยมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เขาก็จะบอกข้างๆเลยนะครับ นี่ครับ อย่างอันนี้เป็นประเภทโจมตี2อันนะครับ ซึ่งเป็นโจมตีธาตุนะครับ ทักษะพวกนี้ใช้ได้เฉพาะตัวหลักเท่านั้นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ประเภททักษะ อัตราคี 0.8 ทะลุ 1.4 ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ผมก็ใส่ทะลุอยู่นะครับ ก็สีฟ้าก็มีนะครับ ถ้าจะให้เทพๆเลยต้องเป็นแบบ เดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ เอาเฮ้ย หายไปไหน แป๊บหนึ่งนะทุกคน หาก่อน ก็ถ้าจะให้ดีต้องเหมือนอันนี้นะครับ เป็นประเภททักษะ2อันเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าให้ดีๆเลย จะเป็น critical เลยนะครับ ซึ่ง ได้รวม critical มาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใส่แบบเต็มๆนะครับ อันนี้เป็นประเภทโจมตี2อันนะครับ ขึ้น ได้โจมตีธาตุแรงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นพลังป้องกันนะครับ กับพลังโจมตี ไว้ค่อยรีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ โจมตีป้องกัน ป้องกันทักษะ ทักษะป้องกัน หมวกเหรอ หมวกเรามีแล้วนะครับ งั้นผมขอเลือกดาบมาแล้วกันนะครับ ก็มันเป็นแบบเลือกนะครับ แต่เราไม่รู้นะครับว่า option มันมีอะไรบ้างนะครับ กดเลือกมานะครับ ก็ขอภาวนาเป็นทักษะคู่นะครับ ปึ๊บ อุ้ย ทักษะ1 ป้องกัน1 ถือว่าไม่แย่ครับ ไม่แย่ ไม่แย่ ได้ทักษะมา ไม่แย่ ไม่แย่ เรากดตรงที่อัปเกรดนะครับทุกคน กดอัปเกรด แล้วก็กดแปลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ประเภททักษะก็จะสุ่มได้เป็นทักษะแบบนี้นะครับ ระดับ A แม่นยำ อัตราคี 0.8 ก็ใช้ทองค่อนข้างเยอะนะครับ ดูทองด้วยนะครับ ก็ใช้เพชรกวาดล้างนะครับ มันจะถูกลงนะครับ อัตราบล็อกเหรอ 4,000 แล้วกดล้างเลยครับ เราเสียเพชรดีกว่านะครับ ทองค่อนข้างจำเป็นนะครับ 4,000 นี่ครับเราต้องมานั่งหูย เสียทั้งเพชรเสียทั้งทองครับ ต้านธาตุไฟโอเคครับก็ต้านพวก ราชันเตโชกับชูชักคุนะครับ อัตราบล็อก ไม่เอาดีกว่า อู้ critical 1% สวยสวยถึงจะเป็นระดับ B นะครับแต่ option โอเคแล้วนะครับผมพอใจกับอันนี้นะครับ ก็อันนี้ ถอดออกเลยนะครับ
โอ้โห
ก็ถ้าไม่เหลือจริงๆอย่าทำแบบผมนะครับ แนะนำนะครับ
เออทำอะไรก็ได้พี่
อย่าหาทำนะครับ ปลดล็อกก่อน ย่อยนะครับกดค้างไว้นะครับ น่าจะอันนี้แหละก็ย่อยไปเลยนะครับ คนบ้าที่ไหน <laughs> มาย่อยอาวุธสีม่วง ก็มีผมนี่แหละทุกคน <laughs> นี่เราก็จะได้ค้อนกลับมานะครับ ก็เวลาคุณทำของตันแล้วนะครับ อัปเกรดครับก็เอาค้อนที่ย่อยมาจากเมื่อกี้นะครับมาอัพ59ได้ level max เหมือนเดิมนะครับแต่ได้ option เป็น critical 1% มานะครับโอ้โห บวกกับชุดเกราะนี่อีก 1.3% นะครับซึ่ง เรามี stack เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับเป็น 2% นะครับ ถ้าเรารีทะลุนี่เป็น critical อีกนี่เราจะตีแรงขึ้นอีก 1% นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคน ก็พยายามหารักษาคู่นะครับมันค่อนข้างออกยากพอสมควรนะครับ ก็ที่เหลือก็อัพเป็นเวล60ตามธรรมดานะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับอัพไปก่อนเลยนะครับ ย่อยกลับมาทีหลังก็ได้นะครับ โอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ เราไม่ต้องการนะครับ อัพไปเลย สัตว์เลี้ยงนะครับ ก็มาดูที่ฝูงนะครับ สมมุติว่าเป็นธาตุน้ำแบบนี้นะครับ นี่นะครับธาตุน้ำเขาต้องการอะไรเราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ สัตว์เลี้ยงทั้งหมดในกลุ่มเพิ่มค่า HP อันนี้คือ HP ของเกาะนะครับทุกคน อันนี้คือธาตุทานธาตุนะครับอันนี้คือเลือดของสัตว์เลี้ยงนะครับ ดาวสุดท้ายมักจะเป็น ของอาวุธสัตว์เลี้ยงเสมอนะครับ อย่างเช่น ธาตุไฟนะครับก็จะเป็นโจมตีนะครับ ธาตุลมก็จะเป็นเจาะเกราะนะครับ แล้วก็ ป้องกันก็จะเป็น ป้องกันเลยนะครับธาตุดิน ธาตุน้ำนะครับก็ผมใส่ ก็เล่นเป็นสีอันนี้เลยครับ ง่ายดีครับ ก็สีม่วงเลยนะครับ นี่เป็นเกาะธาตุน้ำนะครับนี่นะครับก็จะมีสีฟ้า สีเขียวแซมมานะครับสีเขียวผมขอแนะนำเป็นเกาะรูปอย่างนี้นะครับ เกาะนักรบหนัก1นะครับผมขอแนะนำเป็นอันนี้นะครับอันอื่นผมขออย่าอัพเลยนะครับ เสียเวลาครับ อาโปนี่ครับอาโปก็จะมีสีม่วง1อันแล้วก็สีน้ำเงิน1อันนะครับ ก็ถ้าให้จบสุดก็ขอเป็นสีน้ำเงินขึ้นแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นสีม่วงนะครับ นี่ครับมีประเภททักษะ1อันนะครับ แต่อยู่ตัวพวกนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวนะเรามองข้ามได้ยังไง
5
อ๋อชุดเกราะเราทักษะโอเคแล้วเนาะ
4.5
สำหรับอันนี้มันเหลือเนาะทุกคน ก็สามารถเอาไปใส่ตัวอื่นได้นะครับ
หน้าที่ของความและ
โอเคสำหรับธาตุไฟก็เหมือนกันนะครับ ธาตุไฟก็จะมีสีม่วงแล้วก็สีเขียวนะครับเห็นไหมครับสีเขียวจะต้องอัพเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูเลยก็ได้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเดี๋ยวขอดูดาบ เอาเป็นสีม่วงแล้วกันนะครับ สีน้ำเงินก็ได้สีน้ำเงินขอเวล 65นะครับ ซึ่งมันตันอยู่ที่เวล65นะครับถ้าเรายังไม่ปลดขีดจำกัดนะครับ ก็จะมีพลังโจมตีอยู่ที่64นะครับ แล้วก็มาดูสีเขียวนะครับสีเขียวตันอยู่ที่70นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่67นะครับซึ่งมันแทบจะเท่ากันเลยนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ดาบยาว1นะครับ ดูเป็นจี้แล้วกันนะครับจี้สีน้ำเงินนี้นะครับนี่ครับ จี้ไพลิน2นะครับสีน้ำเงินนะครับ โจมตีบวก15เจาะเกราะบวก18นะครับแล้วก็มาดูสีเขียวครับ โจมตี15เจาะเกราะบวก18คือเท่ากันเลยนะครับ แต่ สีเขียว หาค่อนข้างยากนะครับสำหรับ แบบนี้นะครับรูปแบบนี้นะครับ สำหรับสีน้ำเงินผมขอเป็นรูป แบบนี้นะครับ ก็ยืนพื้นขอเป็นรูปแบบนี้นะครับ กดปิดอีกแล้วทุกคน เกราะนักรบหนัก ดาบยาว หมวกหนังนักรบนะครับ แล้วก็จี้ทับทิมนะครับ เอาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใส่แบบอื่น ค่า stack จะน้อยนะครับ stack ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าผมไม่มีเลยนะครับ จะใช้เป็นอันนี้นะครับ ไว้ค่อยเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะครับ แต่ขอ ทำดาวตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะเอาดาวออกให้ดูนะครับ ดูนะครับ ดาวหายไป2ดวงนะครับ พลังตรงนี้อยู่ 277158 นะครับ 277158 โอเค แล้วถ้าเราเปลี่ยนตัวปุ๊บ นี่ครับ พลังหายไปเกือบ 3,000 เลยนะครับ อันนี้ขนาดเป็นดาวที่2นะครับ เจาะเกาะกับเลือดแค่1,000 กว่านะครับ ที่หายไปนะครับ ถ้าเป็นเลือด 50% กับโจมตีหายไปนี่พลังลดฮวบฮาบเลยนะทุกคน โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับของในร้านค้านะครับ คริสตัลหยาบสีม่วง ถ้าให้เดานะครับ น่าจะเป็น ผลึกหรือเปล่า ผลึกตรงนี้นะครับ นะครับ ที่เอาไว้เจาะรูตรงนี้นะครับ โอ้ ได้มาพอดี งั้นก็อัพไปเลยแล้วกันนะครับ บวก 32 นะทุกคน ก็บวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ กิจกรรมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็หมดวันที่ 7 นู่นนะครับ ก็สำหรับใครที่จะแลกอะไรก็สามารถแลกได้เลยนะครับ สำหรับส่วนตัวผมนะครับ อย่าน้ำค้างนะครับ สำคัญที่สุดนะครับ แลกได้แลกครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่เพิ่งได้ม้ามานะครับ แครอทครับ จัดไป แล้วก็ทองครับ ผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ ถ้าเก่าจริงๆก็เหลือกินเหลือใช้ครับ แต่ถ้าคนแบบ สายฟรีแบบมาตลอดอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างขาดแคลนทองพอสมควรนะครับ แล้วก็ชิปพลังงานนะครับ ไว้ค่อยลงทีหลังแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ